ขอเจริญพร ญาติโยมทุกๆท่านที่ติดตามกำลังติดตามรายการ ไทยสไตล์ ช่วง ธรรมะสวัสดี วันนี้ก็มาพบกันหัวข้อที่จะนำมาพูดกันในวันนี้ก็คือความอิจฉาริษยา ความโกรธ ทำให้เกิดทุกข์เกิดโรคความอิจฉา ความอิจฉาก็คือ ความรู้สึก ที่ ไม่อยากให้ใคร ได้ดีเกินหน้า มีความรู้สึกว่าเออถ้าใครนั้นมีความสำเร็จมีความ ประสบความสำเร็จมีโชคดี ก็จะเกิดความอิจฉา มีความรู้สึกว่าไม่อยากจะให้เขา ได้ดีเกินเรา อิจฉา ริษยาก็คือความชิงชังน้อยใจ ว่าเราไม่เหมือนเขา ความโกรธก็คือความถูก ขัดใจ ทำให้เกิดขัดการขัดใจขัดอารมณ์ไม่สบอารมณ์ด้วยเหตุผลต่างๆนั้น ความอิจฉาความริษยา ความโกรธ ที่เกิดขึ้น ที่จริงมันก็เป็นปกติของมนุษย์ปุถุชนธรรมดาเนี่ย เพราะว่ามันมีมูลเหตุ ใน ลึกๆของความรู้สึกนั่นก็คือเรื่องของ โลภะโทสะโมหะ เกิดจากขึ้นเขาเรียกว่าเป็น อกุศลมูล ความ โกรธ ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่มีโดยทั่วไปเพราะฉะนั้นความอิจฉาริษยาความ โกรธนะ ก็มีโดยปกติ แต่ว่าถ้ามันเกินปกติมันก็จะแสดงออก แสดงออกทางร่างกายอิจฉาริษยา ความโกรธเนี่ย มันแสดงออกทางร่างกาย เช่นเสียงสั่นมือสั่นปากสั่นหน้าแดง ตัวสั่น ส่งผลมากกว่านั้นก็คือทำให้หัวใจเรา เต้นแรงหัวใจถูกบีบคั้นทำให้หัวใจเราเต้นแรงส่งผลให้ ร่างกายเราหลั่งสารเขาเรียกว่าสารที่มันทำให้เกิดความเครียด ทำให้เกิดความเครียด ก็ไปส่งผลให้เกิดการสะสมของไขมันในเส้นเลือดหลอดเลือด เส้นสมองนี่เราเป็นคนมักโกรธเราเป็นคนมักขี้อิจฉาริษยาอยู่บ่อยๆสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการสะสม ทำให้เรามีโรคแทรกซ้อนเช่นเส้นเลือดตีบนะเราก็เคยได้ยินว่าบางคนนี่ที่โกรธมากๆเนี่ยโกรธสุดขีดเนี่ยเส้นเลือดในสมองแตก นี่ก็ส่งผลให้เกิดความให้เกิดโรคร้ายแก่ตัวเราเอง แล้วสุดท้ายอย่างเช่นโรคซึมเศร้าการโกรธการอิจฉาการริษยาเนี่ยบางทีมันก็สร้างความไอ้เขาเรียกว่าคิดวนไปอยู่กับตัวเราเองเนี่ย ที่จริงคนที่ริษยาคนที่เราโกรธถ้าเราไม่แสดงออกทางกายเนี่ยบางทีเขาไม่รู้หรอก หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่า โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า โกรธเขา เกลียดเขาเราบ้าเองเวไอความโกรธความริษยาเหมือนกับ ระเบิด เหมือนกับลูกโป่ง ก่อนมันจะแตกไปทำร้ายผู้อื่นเนี่ยตัวเองเนี่ยก็ทำร้ายตัวเองก่อน ระเบิดตัวเองทำลายก่อนถึงจะไปทำลายกับคนอื่น นะเพราะฉะนั้นส่งผลที่ร้ายแรงที่สุดก็เกิดกับตัวเราเองแล้วถึงจะไปส่งผลกับตัวคนอื่น นั้นถ้าเรามีมักเป็นผู้โกรธอยู่ตลอดเวลาเนี่ย นะส่งผลแก่ตัวเราเอง ส่งผลทำให้เกิดโรคร้าย ส่งผลให้เกิดความซึมเศร้าคิดสั้นฆ่าตัวตาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ จะบรรเทาได้ก็คือ ให้รู้ความจริงว่า ความโกรธ ความริษยาความอาฆาตความพยาบาทเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่ เป็นเรื่องปกติที่มนุษย์ทั้งหลายควรมี เราควรขจัด ความ อิจฉาริษยา โดยเห็นว่ามนุษย์นั้น เป็นเพื่อนร่วมโลกที่มีกรรมเป็นของตัวเอง อย่าไปอิจฉาอย่าไปริษยาอย่าไปอาฆาตพยาบาทเขานะนอกจากจะ ทำให้สังคมเราอยู่ไม่เป็นสุขแล้ว ตัวเองเราก็อยู่ไม่เป็นสุข โรคภัยไข้เจ็บก็จะเกิดขึ้นจากสาเหตุของความอิจฉาริษยา ขอความสุขความสวัสดีความมีน้ำใจดีงามจงเกิดขึ้นแก่ญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร
มา ไหว้พระแล้วใจอิ่มบุญ ร่วมทุนเกื้อกูลวัดให้ สืบไปพระศาสนา วัดยายร่ม แขวงบางมดงดงามตา อุ่นใจชุ่มในอุรา